อ้นล้มอ่ะเมื่อวาน ผ่านยัง เดก้าเป็นอีกชุดหนึ่งพวกเราคงได้ดูมีคนไหนได้นี้แล้วต้องมาบอกพวกเราว่า เขาเก็บตัวต้องทำงานให้หนักกว่าเดิมถึงแม้ว่าจีนมานะครับเขาก็มีความเกรงกลัวบ้าง3 ปี นะถึงแม้เขาจะแพ้จีนมา 6-1 กับ บุรีรัมย์บุรี นะครับฉะนั้นเดก้า นะครับแล้วก็โมเดก้าก็มีนะครับกับพินโยไป เพราะว่าในลีกไหม มีแค่2คนเนี่ยนะครับเล่นที่สโมสร ครับ กดดัน back four คุณโต้งบอกว่าให้เพิ่มเป็นเมตร นะพฤศจิกาในอีกทีหนึ่งแต่รอบแรกรอบรองกับรอบชิงถึงจะที่เนปิดอร์ วันนี้ดิ ได้แล้ว